สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ อันนี้บ่อที่สองกับกับการขุดของพวกเราครับเมื่อวานที่ไม่จบครับเลยนิดนึงเนาะ เพราะเราก็ ยังขุดไม่เสร็จชั้นแรกของบ่อที่สองครับเนี่ย ว่าจะไปขุดบ่อที่หนึ่งวันนี้แต่เช้าครับพอดีทีม ทางท่านครัวเรือน เพิ่งแต่จะเอาเครื่องมือการดึงน้ำออก เครื่องดึงน้ำออกไปครับเนาะ ก็เลยต้องรอครับมาขุดด้านนี้ก่อนครับผมเนาะ นี่ฮะ รูปแบบบ่อเท่ากันสีน้ำเหมือนกันเต็มบ่อเหมือนกันครับผม อืม ก็จะขุดด้านนี้ไปก่อนครับเพราะว่าถ้าขุดเสร็จก็เราก็จะไป อ่า ลงขุดบ่อที่ บ่อที่หนึ่งครับที่ว่ากำลังดึงน้ำออกจากบ่อครับ ก็เลยให้มาดู บ่อที่หนึ่งก่อนแล้วกันครับเนาะ วันนี้ช่วงเที่ยงถ้าน้ำซึมถ้าน้ำที่ซึมออกมาจาก ตาน้ำแห้งเสร็จแล้วเราก็จะไปลงบ่อที่ อ่านะฮะบ่อที่หนึ่งให้จบครับวันนี้เพราะว่าเราต้องดึงให้จบวันนี้เลย ถ้าดึงไม่จบมีปัญหาแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเราดึงให้เสร็จก็คือ น้ำมันจะซึมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าได้เราได้ความลึกแล้วครับเนาะ ทีนี้ปัญหาก็คือพรุ่งนี้ก็ต้องมาดึง อ่า ตรงนี้แต่เช้าครับมันถึงจะได้ อ่า เปิดดึงเครื่องแต่เช้าวางเครื่องตรงช่วงบ่ายแล้วก็ดึง ตื่นเช้ามาก็ดึงน้ำออกก็จะได้ลงไปขุดชั้นที่สองเหมือนกันครับเนาะ ตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องเสร็จครับ บ่อที่สองของโคกหนองนาสามไร่ของท่านผู้ใหญ่พิทักษ์ก็ต้องจบครับพรุ่งนี้บ่อนี้เนาะ เราจะเคลียร์รูปร่างบ่อให้เสร็จก่อนเพราะว่าถ้างั้นเราจะมีปัญหาเรื่องของการ อ่า เรื่องของปัญหาเรื่องของการทำงานครับ เคลียร์ให้จบก่อนแล้วก็ขึ้นไปเคลียร์ริ่งพื้นที่ ตามหลังไปครับเนาะไม่มีปัญหาอะไรเนาะเดี๋ยวให้ดูการทำงานรถเจ้า เอส เค สองร้อย เอส ครับกับโคกหนองนาโมเดลบ่อที่สองของพวกเราชั้นที่หนึ่งที่ ทำไม่จบเมื่อวานครับ พวกเราก็จะพยายามโยนดินออกมาซ้ายเอ้ยซ้ายฝั่งนี้นะซ้ายฝั่งนี้แล้วก็ขวาฝั่งนี้ครับ แล้วก็ชี้ฝั่งนี้ครับขวากันเนาะเพราะว่าด้านข้างก็จะต้องดึงคลองไส้ไก่มาฮะตรงที่ปล่องนี้ครับเข้ามาตรงกลางครับ คลองไส้ไก่จะเข้าตรงนั้นครับผมเนาะ ก็เลยพยายามดึงดินออก หัวกับท้ายเยอะที่สุดครับผม คือเราขุดเลยมันไม่ออกเลยครับบ่อที่คือว่าน้ำออกไม่เยอะแต่ว่าเมื่อวานเราปล่อยไว้ทั้งคืนเนาะน้ำเลยเต็มบ่อครับแล้วก็ สวยงามเหลือเกินครับน้ำเนาะบรรยากาศของเขาถือว่าสุดยอดครับผม พื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำครับเนาะ สดสมบูรณ์เหลือเกินครับผมดูฮะดูน้ำท่า ดูบรรยากาศของ โคกหนองนาโมเดลที่ครับ ที่จริงพวกเราถ้าเมื่อวานเราเปิดตั้งแต่เช้าครับเนาะ หมายถึงถ้าเปิดช่วง ช่วงที่ อ่าถ้าเป็นแปลงนี้ครับแปลงนี้เมื่อวานก็คือช่วงเที่ยงครับเนาะแปลงนี้น้ำมันไม่ค่อยเยอะเท่าแปลงที่แปลงแรกที่เราเปิดครับเปิดชั้นบนเสร็จก็ ลุยชั้นสองเลยก็ไม่ต้องสูบน้ำครับเพราะว่ามันก็จะน้ำก็จะไหลลงไปอยู่ที่อ่าชั้นที่สองได้เลยครับเนาะแต่ว่าเมื่อวานเราทำไม่ได้เพราะหนึ่งคือขุดเสร็จจากชั้นแรกก็คือน้ำเต็มบ่อเลย น้ำคือออกเร็วมากครับ ต้องใช้เครื่องดึงเลยฮะเนี่ยน้ำบอกเร็วมากๆเลย น่าจะพอดีกันครับผมเนาะเสร็จตรงนี้ก็น่าจะเที่ยงแล้วก็ได้ไป ลงชั้นล่างบ่อที่หนึ่งครับ บรรยากาศสดชื่นเหลือเกินครับเนาะ คลิปพวกเราช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับเอาใจ ชาวโคกหนองนากันกับเอาใจคนชอบรถขุดครับเนาะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบครับ อันนี้เป็นบ่อที่หนึ่งเออบ่อที่สองครับบ่อที่สองที่เราเพิ่งขุดเนาะเนี่ยบรรยากาศของมันครับ แล้วก็ด้านนู้นก็ที่เราขุดเสร็จไปแล้วครับ ชั้นแรกครับแล้วที่ว่าน้ำเต็มบ่อเป็นบ่อที่หนึ่งครับอยู่ด้านในเนาะที่เราขุดเสร็จอยู่ด้านในครับนี่เครื่องกำลัง ดึงน้ำออกจากบ่ออยู่ครับฝั่งนู้นนะ ด้านนี้ก็บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้กับอารมณ์เย็นๆครับ ก็เรื่องของ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ครับลมเย็นอากาศไม่ร้อนนะ ทำงานสบายครับอย่างนี้ น้ำซึมออกเร็วอยู่ครับแต่ว่าพูดถึงถ้าซึมขนาดนี้ ถ้าเราขุดลงขุดทันเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเนาะ ทีมงานจะได้พักกินข้าวพอดีเลยครับแล้วก็ได้ลุยงานต่อครับ โอ้ ไม้จุดฟันใหญ่มากครับ บ่อนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็วันนี้เราทำงาน พรุ่งนี้เมื่อรืนนี้ก็น่าจะจบครับทำงานประมาณสี่วันก็จบครับบ่อนี้ฮะ ถ้าไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับเนาะ เรื่องของการดึงน้ำออกจากบ่อแล้วก็การลงไปขุดข้างล่างไม่มีปัญหาอะไรชั้นดินที่ไม่น่วมไม่ติดก็น่าจะสี่วันก็จบครับ อาจจะจบเร็วๆนี้ครับเนาะ ช่วงนี้ก็รีบเร่งเก็บงานเก่าให้จบครับกับค้างปีหกสี่ครับก็ประมาณปีหกสี่พวกเราก็ยังค้างคากันอยู่หลายแปลงครับของอำเภอกระสังกันครับ กับงานโคกหนองนาโมเดลครับผมนี่ครับ ขุดดูเหมือนกับไม่ต้องใช้พละกำลังมากมายครับเพราะว่าดินมันน่วมดินเนื้อหน้าดินมันยังอ่อน แต่มันชื้นครับดึงค่อยๆครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ใช้พละกำลังมากมายในการขุดครับผมนะ ดึงแบบ ไม่ต้องออกแรงมากครับ แล้วก็บรรยากาศช่วงนี้ก็ทำให้เครื่องไม่ไม่ร้อนจัดครับแล้วก็เย็นสบายครับนะ ทำให้เครื่องทำงานได้สบายนิ่งนะ จริงๆแล้วพวกนี้ก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างครับถ้าบรรยากาศด้านนอกร้อนนะฮะเครื่องก็ทำงานหนักครับตอนนี้ก็เครื่องทำงานสบายมากครับ มีลมเย็นผ่านตลอดแล้ว ว้า ก็ฝากผลงานพวกเราครับฝากทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับกับช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ เข้ามาชมรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราครับเนาะให้กำลังใจช่องน้อยๆครับ ได้ อ่าทำช่อง YouTube ต่อไปครับนำเสนอเรื่องรถขุดแล้วก็เรื่องโคกหนองนาโมเดลครับเนาะ และฝากถึงท่านใดที่ชื่นชอบเรื่องการโคกหนองนาครับอยากทำโคกหนองนาก็สามารถติดต่อเรามาได้ใต้คลิปได้เลยครับผมเนาะ พวกเราก็มีฝีมือเรื่องการขุดโคกหนองนาแล้วก็เรื่องของการออกแบบพื้นที่ครับราคาย่อมเยาวมากๆครับราคาราคาถูกแน่นอนฮะ เพราะพวกเราเป็นมือใหม่แต่เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์และก็ฝีมือครับผมเนาะ ก็ฝากผลงานครับแล้วก็เลื่อนกลับไปดูใต้ๆคลิปด้วยหลายๆคลิปที่เราลงไปครับเพราะว่าเราทำมาหลายอำเภอจริงๆแล้วก็หลายแปลงจริงหลายตำบลจริงๆครับเนาะ ฝีมือก็การันตีออกมาแล้วผลงานก็ให้ดูที่ YouTube เลยครับ เห็นผลงานใจชัดครับไม่มีราคาคุยครับผมเนาะ คลิปนี้ก็ฝาก ให้พวกเราติดตามอีกรอบเลยครับเนาะ สวัสดีครับ